เคยไหมฮะสมมติมีคนมาเม้นอยู่50คนนะฮะแล้วก็มีคนด่าคนหนึ่งนะครับปรากฏใจหมองหมดเลยโอ้ทำไมเขาต้องมาด่าเราด้วยนะแล้วก็บอกโหคิดลบต่างๆนานาแล้วก็ลืมไปเลยว่ามี49คนมาเม้นชมมาเม้นดีๆด้วยนะฮะ เรื่องพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสมองแล้วก็สามารถอธิบายได้นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจเราจะมีความสามารถในการควบคุมความรู้สึกเหล่านี้แล้วก็จะทำให้มีความสุขในชีวิตได้มากขึ้นนะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันครับ Negativity Bias สวัสดีครับกลับมากับ EP ใหม่นะฮะก็หลายๆ EP ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าเราอยากจะอธิบายเล่าเรื่องของจิตใจอะไรอย่างเงี้ยให้ฟังกันเนาะเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ส่วนใหญ่คนจะละเลยกันซะด้วยแล้วก็เรื่องของจิตใจเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่แค่เรื่องของความคิดอะไรแบบนี้นะบางทีอ่ะถ้าเกิดเรารู้ว่าร่างกายเราทำงานยังไงอ่ะ มันช่วยเรื่องของจิตใจได้เยอะพอสมควรเลยนะ ซึ่งวันนี้เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ว่าร่างกายทำงานยังไงในบางส่วนนะครับที่ส่งผลให้เกิดเป็นเหมือนกับพฤติกรรมหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันของเรานะฮะซึ่งเรื่องของวันนี้เนี่ยก็ต้องเกริ่นลองลึกนึกในใจดูตั้งแต่เกิดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยคิดว่าเราจำเรื่องร้ายหรือเรื่องดีได้มากกว่ากันก็ถ้าลองระลึกดูจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเราจำเรื่องร้ายได้ดีกว่าเรื่องดีนะถ้าบอกให้เล่า3เรื่องให้ฟังหน่อยว่าไหนเจอเรื่องร้ายๆอะไรมาบ้าง3เรื่องเนี่ยโอ้โหเล่าให้ฟังทันทีนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากมายแต่บอกไหน ลองเล่าเรื่องดีๆให้ฟัง3เรื่องหน่อยแบบบางทีต้องมานั่งคิดมีอะไรเรื่องดีๆในชีวิตบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งอันเนี้ยมัน apply ไปถึงกับทุกๆเรื่องที่มันมีความเป็นลบเป็นบวกเลยนะยกตัวอย่างเช่นในเฟซนะครับสมมุติไถๆๆไปเนี่ยถ้าเจอเรื่องดีๆอ่ะเราแทบจะแบบไม่อ่านมันอ่ะเราก็ข้ามมันไปข้ามมันไปข้ามมันไปแต่พอเจอเรื่องร้ายเนี่ยหยุดอ่านทันทีนะฮะเข้าไปดูทันทีมันคืออะไรมันคืออะไรนะ อ่านเสร็จแล้วก็เป็นยังไงมีอารมณ์ร่วมทันทีอีกนะฮะหรือสมมุติมีคนมาเม้นต์สมมติเป็นโพสต์ที่ popular มากนะครับมีคนมาเม้นต์อยู่100คนนะฮะ ปรากฏว่าชม99คนแล้วก็ด่าอยู่เม้นต์หนึ่งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราแทบมองไม่เห็นเม้นต์อื่นเลยนะมองเห็นอยู่เม้นต์เดียวคือเม้นต์ที่ด่านะครับส่วนเม้นต์อื่นเนี่ยเหมือนละลายหายไปเลยแล้วก็แบบเราก็จะตอบอยู่เม้นต์เดียวนั่นแหละนะครับเพราะมันมาด่าเราเราต้องตอบกลับตอบกลับตอบกลับทั้งที่99เม้นต์ที่มันดีเนี่ยเราแทบไม่ได้ยุ่ง ก็กลับกลายเป็นว่าไอ้99เม้นต์ที่เหลือก็งงๆกันไปนะฮะโอ้โหเราอุตส่าห์ชมนะฮะไม่เห็นมายุ่งอะไรกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย หรือถ้ายกตัวอย่างอีกแบบนึงนะครับสมมติมี2เหตุการณ์ที่มันแทบจะเหมือนกันเลยแค่มันต่างขั้วกันนะฮะยกตัวอย่างเช่นทำของหายกับได้ของใหม่มานะฮะปรากฏว่าเป็นยังไงถ้าเกิดได้ของใหม่มาเนี่ยบางทีดีใจอยู่แค่ประมาณแบบ5นาที10นาทีอะอย่างมากสุด2วัน3วันนะครับแล้วก็ลืมละไม่สนใจมันละ แต่ถ้าเกิดของหายเนี่ย บางทีครึ่งปียังบ่นอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดฟังมาแล้วเว้ยมันตรงกับเราเหลือเกินนะฮะไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นกันทุกคน มันเป็นสิ่งที่ถูกโปรแกรมมาในสมองนะครับในสิ่งที่เรียกว่า negativity bias สมองเราถูกสร้างมาเพื่อตอบรับกับเรื่องลบๆได้ดีกว่าด้านบวกนะครับ หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมร่างกายถึงเป็นแบบนั้นนะฮะก็ลองคิดดูแล้วกันว่าการที่เผ่าพันธุ์เราเนี่ยดำรงอยู่ถึงตรงนี้ได้อะไรคือสิ่งที่สำคัญสุดครับ การเอาตัวรอดการอยู่รอดถูกไหม ดังนั้นอะไรก็ตามที่เหมือนกับสำคัญต่อการอยู่รอดนะฮะสิ่งนั้นจะถูกดึงออกมาให้โดดเด่นนะครับส่วนอันไหนที่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นก็จะแบบโดนลดค่าลงนะฮะ แน่นอนว่าความรู้สึกเป็นภัยความรู้สึกอะไรที่แบบเป็นด้านลบเนี่ยมันสำคัญต่อการอยู่รอดมากๆนะครับก็คือประมาณว่าความกลัวความกังวลอะไรแบบนี้ทำให้เผ่าพันธุ์และสิ่งมีชีวิตรอดมานักต่อนักแล้วนะฮะ ส่วนความรู้สึกด้านบวกแบบความสุขอะไรแบบนี้มันไม่ได้ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตนั้นๆรอดชีวิตนะครับบางทีก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้เร็วขึ้นอีกด้วยนะฮะทำให้หลังจากที่ผ่านวิวัฒนาการมาหลายรุ่นเนี่ย ความรู้สึกลบหรือความรู้สึกที่เป็นภัยเนี่ยมันก็เลยจะถูกดึงออกมาให้โดดเด่นขึ้นมามากกว่าความรู้สึกที่เป็นบวกนั่นเองนะฮะทุกวันนี้นะฮะเราก็เลยมีความเอนเอียงที่จะไปหาความรู้สึกลบได้ตลอดเวลาก็เพราะเหตุนี้นั่นเอง สมองเราถูกสร้างมาแบบนั้น แล้วจะรู้ไว้ทำไมนะฮะก็อย่างที่เราเคยบอกตั้งแต่คลิปแรกๆว่าอันไหนที่มีประโยชน์เราจะเล่าให้ฟังอันไหนที่ไม่มีประโยชน์เราก็จะไม่พูดถึงมันนะฮะซึ่งแน่นอนการที่เราหยิบมาพูดเนี่ยมันต้องมีประโยชน์นะครับเพราะว่าการที่เราเข้าใจว่าร่างกายเราทำงานยังไง negativity bias คืออะไรอะไรแบบเนี้ย มันจะทำให้เราสามารถดำรงชีวิตได้ง่ายขึ้นมีความสุขขึ้นแล้วก็มีสติขึ้นด้วยนั่นเอง อย่างแรกเลยตอนนี้เราบอกแล้วเนาะว่าความรู้สึกที่เป็นด้านลบเนี่ยมันจะ แรงนะครับกว่าความรู้สึกด้านบวกเสมอแล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นน่ะเราจะมีแนวโน้มตอบรับในเรื่องของลบมากกว่าบวก ดังนั้นความรู้สึกลบๆที่เกิดขึ้นเราก็อยากจะเน้นย้ำนะฮะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกความโกรธความกลัวอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันเกิดขึ้นนะครับให้ดึงสติ แล้วก็อย่าเพิ่งตามอารมณ์นั้นไปให้ทำความเข้าใจก่อนว่าอ๋ออันนี้มันเป็นสิ่งที่ร่างกายเราถูกกำหนดมาให้ตอบรับมาอย่างแบบ aggressive อะไรอย่างนี้จริงๆมันไม่ต้องแบบนั้นก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยลองทำความเข้าใจใช้สตินะฮะในการระลึกแล้วก็ทำความเข้าใจ พิจารณาให้ดีว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะความจริงมันคืออะไรมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ หลังจากที่พิจารณาแล้วเนี่ยความโกรธความกลัวอะไรพวกนี้มันก็จะเบาลงได้ ง่ายๆแค่นี้เลยแหละ อย่างง่ายที่สุดเลยยกตัวอย่างเช่นสมมติ IG นะฮะโพสต์ไปรูปนึงปรากฏว่ามีคนมาเม้น100คนนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะถ้าเกิดเราไปโฟกัสกับ1เม้นที่ด่าในขณะที่99เม้นที่เหลือเนี่ยที่เขามาชมเนี่ยเราไม่สนใจเลยอันนี้เราต้องเอะแล้วนะว่า ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ ทำไมเราถึงมองข้ามเรื่องดีๆที่มีคนชมเยอะกว่ามากๆนะ99เท่าเลยนะเยอะมากๆแต่เรากลับมองข้ามมันไปเพราะอะไรเราก็อ้อเพราะว่าร่างกายเราถูกกำหนดมาว่าให้ react กับการที่มีคนมาด่าเพราะว่ามันคือการป้องกันตัวเองมันคือการทำให้เราอยู่รอดได้นั่นเองแต่จริงๆแล้วมันสำคัญขนาดนั้นไหมอ่ะเราก็มานั่งคิดถ้าเกิดมันไม่สำคัญแล้วก็ทำได้ดีที่สุดคืออะไรนั่งอ่านแล้วก็ ถ้าไหนมันมาประยุกต์ทำให้เหมือนกับเราเป็นคนที่ดีขึ้นได้หรือเก่งขึ้นได้ เราก็เอามา apply กับเราแต่ถ้าเกิดอ่านมาแล้วปรากฏว่าไอ้คนนั้นมันแค่แบบเม้นมาเอาอารมณ์อะเม้นมาเกลียนแบบเกลียนคีย์บอร์ดอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องสนใจมัน เราไป happy กับ99เม้นที่มาชมดีกว่าไหม อันนี้คือเรื่องของการใช้สติละนะครับไม่ไปตามอารมณ์ที่ร่างกายถูกสร้างมาแบบนั้นนะฮะ หรือถ้าเกิดสมมุติแบบรถชนนะฮะมีคนขับรถมาชนปรากฏปรี๊ดเลือดขึ้นหน้าเพราะว่าเรารักรถคันนั้นมากนะฮะลงไปจะต่อยเขานะครับ แล้วก็มีคนอัดคลิปมานะฮะรู้ตัวอีกทีก็ไปร้องไห้ต่อหน้าสื่อเรียบร้อยนะครับเป็นยังไงทั้งที่จริงๆมันไม่จำเป็นต้องแบบนั้นเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ายังไงฮะความรู้สึกโกรธความรู้สึกกลัวความรู้สึกด้านลบที่มันอยู่ในหัวที่ถูกโปรแกรมไว้เนี่ยมันครอบงำเราอยู่ถ้าดึงสติได้แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยเรากำลังปรี๊ดนะแต่ว่าปรี๊ดเพราะอะไรนะเข้าใจร่างกายแล้วไง ทุกอย่างมันก็จะเบาลงได้นะแล้วก็ไม่ต้องมาร้องไห้ต่อหน้าสื่ออีกต่อไปนะฮะ แรกๆก็อาจจะต้องใช้พลังหน่อยนึงนะในการดึงสติเพราะว่า ร่างกายเรามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดบางทีเราไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นแบบนี้เราก็แค่ตามมันไป ซึ่งการตามมันไปง่ายมากเพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ปะก็แค่ตามมันไปแต่ว่าถ้าเกิดหลังจากนี้ ถ้าเกิดต้องการจะดึงสติมันจะมีขั้นตอนเพิ่มแล้วกลายเป็นว่าถ้าเกิดมันมีอารมณ์อะไรบางอย่างโผล่ขึ้นมา เราจะต้องเพิ่มขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนก็คือขั้นตอนดึงสติ แล้วก็ทำความเข้าใจอารมณ์นั้นว่ามันเกิดขึ้นมาเพราะอะไรเสร็จเราก็ดึงมันกลับมานะฮะดึงมันกลับมา เจอ10เรื่องทำแบบนี้ให้ได้ทั้ง10เรื่องนะครับแรกๆอาจจะต้องใช้เวลาในการดึงสติอาจจะแบบ10วิ20วิหรือเป็นนาทีหรือบางทีหลายนาทีก็ได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเวลาตรงนี้มันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงจนถึงจุดหนึ่งคือมันจะดึงสติได้ทันทีแบบพออารมณ์ขึ้นปุ๊บมันจะลงทันทีพรึดเพราะว่าเราฝึกมาดีแล้วนั่นเองนะฮะดังนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกแล้วฝึกอีกฝึกเยอะๆนะครับบางทีอาจจะต้องฝึกเป็นร้อยๆครั้งนะกว่าจะถึงจุดที่เราสามารถดึงสติได้แบบอัตโนมัติ ยังไงเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกนะครับแต่ว่าอาจจะพอมองเห็นไอเดียแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วร่างกายทำงานยังไงเป็นเรื่องนึงแต่เรามีสิทธิ์ take over เหนือความรู้สึกนั้นอีกหนึ่งขั้นตอนนะฮะและนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องฝึกฝนมันนะฮะ ประโยชน์ด้านอื่นก็มีอีกนะครับซึ่ง ก็ต้อง ย้อนกลับไปหน่อยหนึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วเนาะว่าความรู้สึกลบหรือความรู้สึกที่มันเป็นแบบเป็นภัยอะไรพวกนี้ มันจะหนักกว่า ความรู้สึกที่เป็นบวกประมาณ5เท่านะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแบบเอามาประมาณให้ฟังมันจะได้แบบสามารถ เข้าใจได้ง่ายขึ้นฮะมันจะได้แบบดูวัดได้นะประมาณนั้น แล้วคราวนี้ถ้าเกิดไปพูดถึงเรื่องของหายอะไรเงี้ยเมื่อกี้บอกเนาะว่า ของหาย1ชิ้นนะครับ ก็แปลว่าจะต้องหาของมาทดแทน5ชิ้นนะครับมันถึงจะทดแทนกันได้ประมาณนั้น ซึ่งมันเป็นความที่ไม่ค่อยยุติธรรมของสมองเท่าไหร่เนาะแบบ ของหายชิ้นเดียวทำไมทดแทนด้วยการได้ของใหม่มาชิ้นเดียวไม่ได้อะไรเงี้ยแต่นี่แหละนะฮะสมองมันเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งฟังแบบนี้บางคนก็บอกโอเคถ้างั้นหลังจากนี้เราจะซื้อของแหลกทุกวันเลยนะฮะถ้าเกิดวันไหนของหายเราจะได้ไม่เสียใจเพราะว่ายังไงเราซื้อของเยอะกว่าของหายเกิน5เท่าแน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดรวยขนาดนั้นก็เต็มที่นะฮะเราไม่ห้ามนะฮะแต่ว่าคนทั่วไปจริงๆมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เนาะวิธีนี้นะฮะมันก็กลายมาว่าเสียเงินเสียเงินไปเรื่อยๆวิธีที่ดีจริงๆคือ การรู้จักเติมความสุขให้กับเราเรื่อยๆนะครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆความสุขจากเรื่องง่ายๆเนี่ยคอยเติมเข้ามาให้เราเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเรื่องลบๆอะเรื่องที่มันจะทำให้เราเสียใจอะ มันจะเข้ามาโดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งตามหา สุดท้ายมันจะมาหาเราเองนะฮะ แต่เรื่องความสุขอะเราจะต้องคอยหาคอยหาคอยหา สองอย่างนี้มันจะต้องพยายาม balance กันให้ได้เพื่อไม่ให้ใจเราโดนดึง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 ลงไปด้านลบอย่างเดียวนะครับ และนี่แหละนะฮะเทคนิคเล็กๆนะครับว่าทำไมเราถึงควรจะหาความสุขจากเรื่องง่ายๆให้ได้ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญพอสมควรนะฮะในการที่จะมาต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมองนะฮะ คราวนี้ก็มาเรื่องความสัมพันธ์บ้างนะครับหลายๆคนที่มีความสัมพันธ์กับแบบมีแฟนมีอะไรแบบนี้ก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่ทะเลาะกันเนี่ย มันจะมีประโยคมาว่าเรื่องดีๆไม่เห็นจำได้เลยจำได้แต่เรื่องแย่ๆถูกป่ะ อันนี้รู้แล้วเนาะว่าทำไมนะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะ เรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆเนี่ยสมองจะจำได้นานเหลือเกินนะฮะแล้วก็จะดึงออกมาได้เร็วเหลือเกินนะครับส่วนเรื่องดีๆก็จะแบบบางทีก็ลืมจำไม่ได้แล้วก็ถูกกบไว้นะฮะ ก็อย่างแรกที่ต้องทำนะครับคู่รักควรจะเข้าใจกลไกด้านนี้นะฮะอย่าตามอารมณ์ไป ถ้าเกิดมีการทะเลาะกันอะไรเกิดขึ้นก็ดึงสติต้องดึงทั้งสองฝั่งด้วยดึงฝั่งเดียวไม่ได้นะครับต้องดึงสติแล้วก็ลดอารมณ์ลดความรู้สึกลงนะฮะให้มันเบาลงมันก็จะดีต่อความสัมพันธ์แต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ได้ง่ายนะฮะการที่สองคนจะมีความรู้ด้านพวกนี้มันยากจริงๆการฝึกสติการดึงสติอะไรแบบนี้มันไม่ได้ง่ายเนาะนะฮะถ้าเกิดใครทำได้ทั้งสองคนเนี่ยถือเป็นคู่รักที่ดีเราก็จะอยู่ด้วยกันได้นานนะฮะถ้าทำได้แนะนำนะฮะว่าควรจะลดเรื่องแย่ๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์ลงให้ได้มากที่สุดนะฮะอะไรไม่จำเป็นไม่ต้องทะเลาะอะไรไม่สำคัญไม่ต้องดึงมาเป็นเรื่องเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีแต่สะสมสะสมสะสมนะฮะแล้วก็รอวันระเบิดตู้มเป็นโกโก้ครันช์นะฮะที่เขาบอกกันว่าความรักที่มั่นคงเนี่ยมันเกิดจากที่คนหนึ่งอ่ะยอมรับข้อเสียของอีกคนหนึ่งได้ไม่ใช่การที่ happy กับข้อดีของอีกคนหนึ่งนะฮะก็เพราะเหตุผลนี้แหละข้อเสียมันเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเข้ามาเรื่อยๆอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันคือข้อเสียของคนนั้นๆมันไม่สามารถแก้ไขได้นะฮะถ้าเกิดไม่ชอบนะครับมันก็จะกลายเป็นว่า สะสมสะสมสะสมแต่เรื่องที่ไม่ดีนะครับเข้ามาเรื่อยๆวันหนึ่งก็ระเบิดแต่ถ้ารับได้เรื่องนั้นๆก็จะไม่ถูกเอามาคิดนะครับความสุขในชีวิตคู่มันก็จะสูงขึ้นนั่นเองนะฮะดังนั้นก็เป็นเหตุผลแล้วกันว่าถ้าเกิดจะรักใครหรือว่าแบบครองคู่กับใครนะฮะก็ดูว่ายอมรับข้อเสียของอีกฝ่ายหนึ่งได้หรือเปล่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆฮะเรื่องนี้จริงๆ apply ไปกับทุกเรื่องของชีวิตเลยเอาจริงๆที่มันเกี่ยวกับความสุขความทุกข์เรื่องบวกเรื่องลบอะไรแบบเนี้ยอย่างเช่นการคิดวนแต่เรื่องในอดีตที่มันแย่ๆเนี่ยก็เพราะว่าเหตุผลนี้เหมือนกันก็คือว่า เรา store memory ส่วนนี้ได้ดีนะครับแล้วก็ดึงออกมาได้ตลอดเวลานะฮะเพราะว่ายิ่งคิดย้อนคิดวนเนี่ยมันจะทำให้เหมือนกับเราป้องกันภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้นะครับก็คือเพิ่มอัตราต่อการรอดชีวิตแต่ว่าความสุขมีไหมมันก็ไม่มีใช่ไหมล่ะเช่นเดียวกันนะฮะการที่เรากังวลถึงอนาคตที่มันยังไม่เกิดขึ้นน่ะคิดแต่ว่ามันจะเกิดอะไรได้นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่คิดเนี่ยมันจะคิดแต่เรื่องแย่ๆมันจะเกิดเรื่องแย่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับก็เพราะเรื่องนี้แหละนะฮะ negativity bias นั่นเอง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นการเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายและเราไม่สามารถเอามันออกจากหัวได้นะฮะ มันเป็นผลที่เกิดจากวิวัฒนาการที่ผ่านมาแบบเป็นล้านๆปีอะแล้วมันก็กลายเป็นสิ่งที่โดดเด่นขึ้นมาในหัวแบบนี้ วงจรนี้ในสมองนะฮะจะทำงานอยู่อย่างเงี้ยไปจนตายนะครับที่ทำได้คือทำความเข้าใจครับว่าเอ๊ะที่มันเกิดขึ้นอย่างตอนนี้มัน เพราะว่าอะไรอ๋อมันเป็นกลไกที่เกิดขึ้นจากวิวัฒนาการนะและสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันคือสัญชาตญาณมันคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แต่มันมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราควบคุมได้คือหลังจากนั้นนะฮะเมื่อความรู้สึกนี้เข้ามาเราสามารถใช้สติพิจารณาและเรามีอำนาจในการควบคุมได้นะครับว่า เราจะตัดสินใจตอบรับแล้วก็รู้สึกกับเรื่องนั้นๆยังไง นี่เป็นความสามารถหนึ่งนะครับที่มีแค่ในเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับไม่ได้มีในเผ่าพันธุ์อื่นเผ่าพันธุ์อื่นก็แค่ทำตามสัญชาตญาณแล้วก็ react ตามที่มันรู้สึกแค่นั้นไป ย้ำอีกทีเรามีอำนาจในการ override สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามสัญชาตญาณนะครับ การที่สมองมันรู้สึกทุกข์มันรู้สึกแบบแย่จังเลยกับเรื่องนั้นๆเรามีอำนาจในการจะไม่รู้สึกตามนั้นตามนะครับเรามีอำนาจที่จะไม่จมเรามีอำนาจที่จะปล่อยมันไปแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้นะฮะและนี่แหละที่เล่าให้ฟังมานะฮะอันนี้เป็นหนึ่งในเป้าหมายของสิ่งที่เรียกว่าการฝึกสติครับฝึกเยอะๆนะฮะที่เป็น key takeaway ในคลิปนี้นะฮะก็คือว่านอกจากเรื่องของการรู้ว่าสมองทำงานยังไงแล้ว สิ่งที่สำคัญเลยคือถ้าคุณมีสตินะครับ คุณจะมีอำนาจเหนือทุกอย่างที่เราพูดถึงมาเมื่อกี้นี้เลย ฝึกสติให้ได้เยอะๆนะครับมีเวลาเมื่อไหร่ก็พยายามฝึกสตินะฮะลองหาดูว่าจะฝึกยังไงได้นะครับ พอคล่องขึ้นทุกอย่างดีขึ้นคุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ไม่ไปจมกับความทุกข์ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความรู้สึกด้านลบนะฮะดึงคุณลงต่ำเนี่ย คุณจะมีความสามารถในการดึงตัวเองกลับขึ้นไปนะฮะแล้วก็สามารถใช้ชีวิตต่อได้อย่างมีความสุขนั่นเอง อย่าลืมนะฮะฝึก ตัวเองให้มีความสุขกับเรื่องง่ายๆให้ได้นะครับอันนี้สำคัญนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน อย่าลืมใจดีกับคนอื่นให้มากๆนะฮะ ชมคนนั้นคนนี้นะฮะถ้าเกิดแบบมีคนนั้นเอ้ยดูดีจังเลยอ่ะชมเขานะคนนั้นเก่งจังเลยอ่ะชมเขานะฮะอย่าเพิกเฉย ทำแบบนี้ให้เป็นนิสัยมันคือการแจกความสดใสแจกความสุขนะครับและสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันจะกลับมาหาเราเป็นลักษณะของความสุขด้วยเหมือนกันนั่นเอง ก็คลิปนี้นะฮะก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไปฝึกสติดูกันเยอะๆแล้วกันนะฮะมีอะไรอยากจะแชร์เรื่องนี้ก็สามารถมาเม้นต์กันได้ในคลิปนี้เหมือนกันนะฮะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย